เมื่อเลิกใช้เป็นโรงเรียนนะคะก็จึงกลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ห้องสมุดเจ้าอาวาสวัดบวรค่ะแล้วก็บริเวณที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะสมัยก่อนเป็นห้องพักครูค่ะ นะคะเราเมื่อเลิกใช้เป็นห้องพักครูก็จะเป็นห้องประชุมของนักเรียนแล้วก็มาเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะนะคะก็มีลูกศิษย์หลายรุ่นกลับมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะแล้วก็มาซื้อของที่ระลึกไปเป็นเป็นโมเดลตึกนะคะซึ่งเรามีจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้ค่ะตึกเนี้ยครบหนึ่งร้อยปีในการเริ่มสร้างนะคะตึกนี้เริ่มสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยความอัจฉริยะของคนไทยเราสร้างเสร็จภายในหนึ่งปี อ่าสำเร็จก็คือปีสองสี่หกเจ็ดดังนั้นปีนี้ครบหนึ่งร้อยปีแห่งการสร้างและปีหน้าครบหนึ่งร้อยปีแห่งการสร้างเสร็จ นะคะดังนั้นเราโชคดีมีหนึ่งร้อยปีสามหน และที่สำคัญสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะคะท่านสิ้นไปหนึ่งร้อยกับปีนี้เป็นที่สองละเท่ากับหนึ่งร้อยสองปีแล้วเมื่อปีหกสี่ท่านจึงได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโกนะคะให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกและประวัติศาสตร์ชาติไทยในเรื่องของการศึกษาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมนะคะท่านเป็นคนต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโรงเรียนในยุคนั้นในสมัยนั้นนะคะเราจะทราบกันแค่ว่ารัชกาลที่สี่เป็นคงเป็นคนเริ่มต้นการสร้างโรงเรียนแต่จริงๆแล้วท่านเป็นเอ่อต้องบอกว่าช่วยกับรัชกาลที่สี่เอ้ยรัชกาลที่รัชกาลที่ห้าค่ะขอโทษทีพูดผิดรัชกาลที่ห้าเป็นคนเริ่มการสร้างโรงเรียนแต่คนที่เป็นคนเริ่มในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้าท่านนะคะเป็นคนสร้างโรงเรียนโดยการใช้ศาลาการประเรียนค่ะนะคะในการให้คนได้ไปเรียนแล้วก็รัชกาลที่ห้าทรงบอกว่าถ้านะคะ คนเรียนแล้วไม่มีคุณธรรม ก็ให้ให้ท่านนะคะสอนให้พระไปสอนคนให้มีคุณธรรมด้วย นะคะในยุคนั้นจึงมีการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ที่นี่เป็นโรงเรียนสำหรับนักเรียนวัดบวรเป็นเด็กผู้ชายนะคะแล้วก็ที่นี่เป็น โอเคค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจาก พระศรีวิสุทธิกวีนะคะท่านเป็นเลขานุการกรรมการวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ท่านจะมาเป็นประธานแล้วก็มาเปิดนะคะ งานในวันนี้ให้กับพวกเรานะคะ
ก็
พูดเรื่องอะไร
การ บรรบรรยายครับวันกิจกรรมเนี่ยครับสงกรานต์อะไร
บรรยาย
โอวาทให้เป็นธรรม
บรรยายบรรยายเรื่องอะไร
เอ่อสงกรานต์วิถีไทยไทยครับ
กราบนมัสการท่านค่ะ เริ่มเลย ให้หนูเกริ่นก่อนไหมคะ ค่ะนะคะ พระท่านรูปนี้นะคะก็คือพระศรีวิสุทธิกวีนะคะเลขานุการกรรมการนะคะวัดบวรนิเวศวิหารนะคะก็กราบนมัสการทุกท่านให้ให้กราบนมัสการท่านนะคะท่านจะมา ให้โอวาทกับพวกเรานิดหน่อยนะคะในการเปิดเสวนาในวันนี้นะคะเปิดกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์ ในวันนี้นะคะก็ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเจริญพรท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลายท่าน ท่านผู้จัดรายการนี้ ในนามของคณะสงฆ์ วัดบวรนิเวศวิหาร ก็ขออนุโมทนาท่านที่ มีกุศลเจตนาในการจัด กิจกรรมนี้ เพื่อเผย แผ่ความรู้ แก่ ท่านที่มาเยี่ยมชมแก่ท่านที่ที่ แม้แต่ท่านที่เยี่ยมชมอยู่ที่ ที่บ้าน การจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้ เป็นความรู้แก่ท่านทั้งหลาย แม้บางท่านที่รู้แล้ว ก็ได้เพิ่มพูนหรือทบทวน หรือท่านที่ยังไม่ทราบก็จะได้ทราบเป็นแนวทาง เพื่อนำไปสืบต่อ เพราะความรู้ ของคนเหล่านั้น ไม่มีที่สิ้นสุด รู้วันนี้เพียงเท่านี้ รู้วันหน้าก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้น เช่น ช่วงที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์ ที่เรา ได้ถือว่า เป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ ในวันนี้ยังเป็นปีเก่าอยู่ ถึง วันที่สิบสี่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็ชื่อว่าเป็นช่วงเทศกาล ของความผลัดเปลี่ยน ใน แต่ละปี ซึ่ง สงกรานต์ของเราก็เป็น ที่เรากำหนดว่าเป็นการ ผลัดเปลี่ยน ของ คนไทยเราทั้งหลาย สิ่งใดที่ ผ่านมา ไม่ว่าจะเมื่อวาน หรือวันก่อน ก็จะว่าเป็นอดีต วันนี้เป็นปัจจุบัน พรุ่งนี้ก็เป็นอนาคต สาม กาลเวลานี้ ติดตัวเรา ไปอยู่ตลอด วันนี้เป็นปัจจุบัน วันนี้ของ พรุ่งนี้ วันนี้ก็เป็นอดีตแล้ว เพราะฉะนั้น ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนไว้ ก็คือ สิ่งที่เป็นอดีตก็ล่วงเลยไป สิ่งที่เป็นอนาคต ก็ยังมาไม่ถึง ท่านจึงให้ อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบัน วินาทีนี้ ปัจจุบันนาทีนี้ ปัจจุบันวันนี้ ปัจจุบันเดือนนี้ ปัจจุบันของปีนี้ ซึ่ง ปัจจุบันก็ ล่วงเลยมาโดยทุกลำดับ ถ้าจะเป็นไปโดยละเอียด ปัจจุบันก็มีเพียงแค่ ในระยะเวลาหนึ่ง ทุกสิ่งก็ล้วน เข้าไปสู่ความเป็นอดีตทั้งนั้น เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ เมื่อขึ้นทางทิศตะวันออกแล้ว ก็มุ่งหน้า ไปสู่ทางทิศตะวันตก อยู่ตลอดเวลา แม้ใครๆจะมาคอยทัดทานทักท้วงว่าขอให้หยุดก่อนขอให้ อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายไป ก็ไม่ฟัง ก็เปรียบเสมือนชีวิต ของคนเราทั้งหลาย ตั้งแต่เกิดมา มาจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็มุ่งหน้าไปสู่ความเป็น อนาคต มุ่งหน้าไปสู่ความเป็นปัจจุบัน และเลยมาก็เป็นอดีต เรานำทั้งสามอย่าง คืออดีตปัจจุบันและอนาคต มาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ทางกาย ทางวาจา และทางใจ ก็จะเป็นประโยชน์ สิ่งที่เราทำล่วงไปทางกายนั้น เรามาพิจารณาว่า บัดนี้ วันคืนล่วงไปล่วงไปนั้น เราทำอะไรอยู่ ก็คือให้มีสติ คอยยั้งคอยคิดคอยทบทวน และ อาศัยปัญญา คือความรู้พินิจพิจารณาว่า สิ่งที่ล่วงเลยมาที่เป็นอดีตนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์หรือเป็นไปเพื่อ ไม่มีประโยชน์ เป็นไปเพื่อ ความดีหรือเป็นไปเพื่อความไม่ดี เป็นไปเพื่อความสุขหรือเป็นไปเพื่อความทุกข์ ดังนั้น การที่เราจะ ได้สมปรารถนา คือความสุข ความสุข เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ ไม่ว่าเราจะประกอบการงานอาชีพใดๆสิ่งที่เราปรารถนา เป็นอันเดียวกันก็คือความสุข ในทางพระพุทธศาสนา ในความที่จะให้เกิดความสุขได้นั้น ท่านบอกว่า ต้องบำเพ็ญบุญ คำว่าบุญเป็นชื่อของความสุข เพราะฉะนั้นการที่จะมีความสุขได้ ก็ต้องบำเพ็ญบุญ ท่านแนะ วิธีให้เกิดความสุขหรือวิธีที่ให้เกิดความ เป็นบุญได้นั้น โดยย่อมีอยู่สามทาง หนึ่งคือการให้ทาน สองคือการรักษาศีล สามคือการบำเพ็ญภาวนาที่เราอาศัยปัญญา คือความรู้มาประกอบในการ ปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจ ข้อที่หนึ่ง การให้ ไม่ใช่ เพียงให้แต่วัตถุสิ่งของ แต่ให้ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจ เช่น เราเดินสวนทางกับผู้อื่น เรารู้จักหลีกทางให้ ก็เป็นบุญ เช่น หลีกทางให้แก่ ผู้ที่มี คุณกับเราเช่นมารดาบิดา เดินสวนทางกัน ให้หลีกทางหลีกทางให้แก่พ่อแม่ ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญที่เกิดขึ้นจากการให้ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความระลึกถึงคุณของผู้นั้น ก็เป็นอานิสงส์ของการให้ ไม่ได้ไม่ได้เสียเงินทองอะไรเลยไม่ได้เสียวัตถุสิ่งของอะไรเลย แต่กลับได้บุญ ได้ความสุข สุขที่เราได้ให้เราได้ตอบแทนแก่ผู้มีบุญคุณแก่เรา ซึ่งตรงกับเทศกาลสงกรานต์ ในความเป็นที่เขากำหนดว่าเป็นวันผู้สูงอายุ เราทำให้แก่ผู้สูงอายุกว่าเราในวันนี้ ต่อไปเราเป็นผู้สูงอายุบ้างเราก็จะได้ผลตอบแทนแก่ผู้ที่เราเคยให้ไว้ อย่าดูหมิ่นว่าการให้นั้นจะมีอานิสงส์หรือมีผลบุญเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเราทำด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความเคารพด้วยความสักการะด้วยความบูชา ในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราให้ ก็จะเป็นบุญ อย่างที่เราเรียกว่าบุญติดตัวเราไป บุญนั้นก็จะให้ความสุขแก่เรา ข้อที่สองบุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีล ศีลที่จะเกิดขึ้น เป็นลำดับขึ้นมา ศีลที่จะเกิดขึ้นก็คือความสำรวมหรือความระมัดระวัง กาย วาจา ความที่จะเกิดศีลได้ก็ต้องคือเกิดจากความ ระมัดระวัง อย่าใช้กายไปในทางที่ผิด เช่นใช้กายไปทำร้ายคนอื่นเขา เช่นใช้มือหรือใช้เท้าไปในทางที่ผิด ยกตัวอย่างเช่นใช้เท้าผิดเนี่ยเท้าไว้สำหรับยืนหรือเดิน แต่ถ้าเราเอาเท้าไปเตะโต๊ะเตะเก้าอี้เนี่ย ใครเจ็บ เก้าอี้ไม่เจ็บแต่เราเจ็บ อันนี้ใช้ใช้ผิดแล้วเกิดโทษเกิดความทุกข์ เนี่ยเพราะเราไม่ระมัดระวังเท้าไม่ระมัดระวังมือของเราให้ดี มันก็จะเป็นความ ทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นความสุข ฉะนั้นการที่จะให้มีความสุขได้ก็ต้อง ระมัดระวังใช้กาย ของเราให้ดี ใช้วาจาให้ดี มีสติในการพูด สติ ที่ประกอบด้วย ความเป็นผู้รู้เหตุความเป็นผู้รู้ผล ความเป็นผู้รู้จักตนความเป็นผู้รู้กาลเวลา เป็นต้น ใช้วาจาพูดไปในทางที่ไม่ถูกเวลา ก็เกิดโทษ ใช้วาจาไปในทางที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ก็เกิดโทษ ทั้งโทษแก่ตนเองทั้งโทษแก่ผู้อื่น ใช้วาจาไปในทางที่ ไม่รู้จัก ประมาณในการพูดก็เกิดโทษแก่ตัวเอง เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ใช้สติ ระมัดระวัง ในความควบคุม ใช้วาจา โดยเฉพาะใช้วาจาไปติฉินนินทาใคร ไม่ ออกด้วยวาจาไม่ออกด้วยเสียงก็ใช้กาย ในการพิมพ์ในการโพสต์ ว่าคนอื่นเขา แต่ไม่ดูเราตัวเอง ปัจจุบันเราจะมองว่าเราอยากรู้เรื่องคนอื่นเป็นคนแรก รู้แล้วได้อะไร รู้ได้เกิดประโยชน์อะไร โพสต์ว่าคนอื่นแล้วได้ประโยชน์อะไร มีแต่โทษเพราะ เรานึกย้อนมาถึงตัวเองว่า เราอยากได้เห็นอยากได้ยินเสียงที่เขาโพสต์หรือเขาว่าเราหรือไม่ เมื่อเราไม่ชอบเราก็ต้อง เริ่มต้นที่เราโดยความที่ไม่ว่าคนอื่น เนี่ยโดยอาศัยสติ และ ปัญญา ในความควบคุมในการดูแล วาจาของเราให้ดี นี่คือความ สุขที่จะเกิดขึ้น จากการใช้กายจากการระมัดระวังกาย จากการระมัดระวังวาจาหรือคำพูด ข้อที่สาม บุญที่เกิดขึ้นจากการได้ อบรมจิตใจเรา เราลองนึกดูว่า หนึ่งปี เอาปีใหม่ก็เอาปีสงกรานต์นี่แหละ หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่สงกรานต์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาจนถึงก่อนจะถึงสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย เราได้ทำความดีอะไรบ้าง บุญหรือ บาปมากกว่ากัน ยกตัวอย่าง ปกติคนไทยเราก็จะทำบุญใส่บาตร อยู่บ่อยๆลองนึกลำดับไปกลับไปถึงอดีตที่ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น เราทำบุญใส่บาตรกี่ครั้ง พระนั้น มีอยู่สองที่ ที่ที่หนึ่งคือพระที่บ้าน ที่ที่สองคือพระที่วัด ไม่ต้องทำบุญใส่บาตรพระที่วัดก็ได้ แต่พระที่บ้านเราได้ทำบุญใส่บาตรกี่ครั้ง ในการที่จะทำความดี ภาวนาข้อที่สามนี้ไม่ได้หมายถึงความที่จะต้องมานั่งสมาธิอย่างเดียว หมายถึงความต้องใช้ปัญญาในการพินิจพิจารณาทบทวน คุณความดีที่ จะเกิดขึ้นแก่เรานั้น มีอย่างไรได้บ้าง อย่างยกตัวอย่าง เมื่อสักครู่ว่าลองนึกทบทวนคุณความดีหนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้ทำความดีอะไรบ้าง หนึ่งวันไม่ได้ทำ หนึ่งสัปดาห์ได้ทำไหม ผ่านไปหนึ่งเดือนได้ทำกี่ครั้ง ผ่านไปหนึ่งปี ถึงสิบครั้งหรือไม่ ผ่านไปสิบปี จะได้ร้อยครั้งหรือไม่ อยู่มาถึงร้อยปี เราจะได้บุญอะไรจากความที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะความได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น เป็นสิ่งที่ได้ยาก ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากิจโฉมนุสสปฏิราโภ ความเกิดได้หรือได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก กิจฉังมัจจานชีวิตกิจฉังมัจจานชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง การที่ได้ฟังธรรม กิจฉังมัจจะกิจฉังธัมมัสสวนัง การที่จะได้ฟังธรรมนั้น เป็นของยาก อย่างเช่นเราไม่ ใช้วิริยะอุตสาหะเดินมาถึงตรงนี้ก็คงไม่ได้ฟัง หรืออยู่ที่บ้านไม่มีวิริยะอุตสาหะในการเปิดเครื่องรับฟังเครื่องดูก็ไม่เห็นก็ไม่ได้รู้ หรือรู้แต่เห็นก็เปิดผ่านๆการที่จะเข้าถึงการที่จะได้รับฟังนั้น มันยาก เพราะฉะนั้น ข้อสำคัญคือความได้เกิดเป็นมนุษย์ และ ได้พบพระพุทธศาสนา มีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์คอยที่จะให้เราได้แสวงหาคอยที่เราจะได้ไขว่คว้า เอาความสุขหรือความหรือปัญญาที่จะเกิดขึ้นแก่เรานั้น มีได้ให้เราอย่างเต็มที่ แต่อยู่ที่เราทั้งหลาย จะสามารถ นำสิ่งที่มีอยู่แล้วนั้นให้เกิดประโยชน์อะไรแก่เราได้บ้าง ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาและกำลังจะผ่านไป การเวลา ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ ปีนี้เป็นปีปัจจุบันปีหน้าก็เป็นของปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เป็นของปีที่แล้วต่อต่อไป แต่สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์ก็คือ ลองนึกทบทวน ในสิ่งที่จะให้เราเกิดความสุข ทั้งสามทาง คือการให้ให้ทาน การรักษาศีลและการอบรมปัญญา ให้เกิดขึ้น อบรมปัญญาคือสิ่งที่ไม่ดีก็ทำให้ดีขึ้นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ทำให้เจริญมากขึ้นพอกพูนมากขึ้น จนถึงที่สุดในถึงความสุข ก็คือบรมสุขอันได้แก่พระนิพพาน เราไม่ได้มาในปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอุปนิสัยเป็นสื่อเป็นเชื้อเป็นเครื่องนำไปสู่ความสุขอันสูงสุดนั้น ได้ เราลองมานิพินิจพิจารณาดูว่า ความสุขในปัจจุบันนี้ที่เราต้องการ นั้นคืออะไร และจะได้ความสุขนั้นมาได้อย่างไร โดยวิธีการที่เราจะต้องลงมือกระทำลงมือปฏิบัติ ธรรมะ สิ่งที่นำไปสู่ความสุขทั้งสามประการนี้ ก็สามารถที่จะ นำท่านทั้งหลาย ไปสู่ความสุขนั้นได้ ก็อยู่ที่ การประพฤติปฏิบัติ ที่เราเรียกว่า ธรรมะปฏิบัติ คือปฏิบัติไปในธรรมปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติให้เหมาะสมกับธรรมะ ทั้งสามคำที่ให้นี้ มีความหมายต่างกัน ธรรมะเฉพาะคำ พูดเยอะเกินจนแบตหมด <laughs> ก็พอสมควรแก่เวลานะ ก็ให้เป็นธรรมะในการที่ท่านทั้งหลายที่จะ ผ่านพ้นอดีต ก้าวสู่ความเป็นปัจจุบันความเป็นอนาคตในปีต่อไป ก็จะได้ มีความสุขความเจริญ ตามที่เราปรารถนา ในโอกาสสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพร ให้พร พรคือความสุข ที่เราทั้งหลายต้องการนั้น ก็ด้วยอาศัยอำนาจในคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และบารมีธรรมใน บุรพาจารย์อันมีอดีตเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารทุกพระองค์ทุกองค์ ขอจงเป็นตปะเป็นเดชะภารวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติ จำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จ และมีความสุขภายใต้ร่มเงาแห่งพระบวรพุทธศาสนา จงทุกประการเทอญ
ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะพระศรีวิสุทธิกวีนะคะ เลขานุการกรรมการวัดบวรนิ ขอกราบนมัสการท่านมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์ผู้บรรยายในวันนี้ด้วยค่ะ ก็ขอกราบนมัสการแล้วก็ขอบพระคุณท่านอีกครั้ง